สวัสดีครับพี่อำนวย
ครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
วันนี้มาเดินมาดูสวนเอยดูลำไยแล้วก็เลยมาเด็ดลูกมันออก อันไหนมันหนาๆนะครับ
โอ้ มันก็เริ่มโตแล้วนี่
แต่งลูก ครับ อันนี้มันจะเข้าสี่เดือนแล้วครับ อันนี้เข้าสี่เดือนแล้วครับ
เม็ดก็เริ่มโตแล้ว
ครับ เริ่มโตแล้วเพราะว่าเราเริ่มแต่งช่อทิ้ง แต่งตั้งแต่ลูก ลูกเขาเท่าเม็ดมะเขือพวง โตกว่าเม็ดมะเขือเขือพวงสักนิดนึงนะครับ เราก็แต่งเลยครับ แต่งทิ้งแบบนี้เลยครับ ตอนแรกมันออกเยอะไงครับ เราก็ต้องแต่งทิ้งด้วย
อันนี้มันเป็นอะไรนี่
แต่งทิ้งครับ
ที่เห็นเห็นนี่
แต่งเลยครับ เราแต่งทิ้งเลยอย่างเดีย้วครับ
โอ
อย่างนั้นลูกมันจะไม่โตไงครับ มันเยอะเกินครับ
ไม่ใช่ร่วงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
อันนี้ตัดทิ้งเลยใช่ไหม
เออตัดทิ้งเลยครับ
โอ้ ตัดทิ้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ก็ให้มันเหลืออยู่ในต้นก็ ตอนนี้เรามองดูก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ ที่เหลืออยู่เนี่ย
อ๋อ และ ต่อจากนี้ต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหมนี่พี่
ก็ฉีดฉีดยาใส่ปุ๋ยรดน้ำไปเรื่อยๆครับ คือจนถึงขวบอายุเขาก็หกเดือนหกเดือนยี่สิบวันนะครับ เราก็จะได้เก็บผลผลิตครับ
ครับ
ตอนนี้เขาได้อยู่สี่เดือนครึ่งแล้วครับเนี่ยสี่เดือนครึ่งนะครับเนี่ย
อืม มันมีบางลูกที่ผมเห็นนี่บางลูกมันก็ลูกเล็กอย่างเงี้ย
ครับบางเพราะว่าลูกมันโตไม่เสมอกันหรอกครับ
เนี่ย
อย่าง
ต้องเอาออกไหม
อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็สลัดตัวเขาแต่อันนี้เขาเรียกลูกขี้ตาครับ มันยังไงก็ไม่หลุดหรอกมันแข็งเดี๋ยวเวลาลงเขามาเก็บเออเดี๋ยวเออคนงานเขามาเก็บเดี๋ยวเขาก็เด็ดทิ้งครับ
อ๋อต้อง เก็บออกเหรอ
อย่างอย่างนี้เพราะว่าบางที
อ๋อ เนี่ย
ครับบางทีในช่อนึงมันจะไม่เสมอพวกนี้มันจะแห้งไปเฉยๆนะครับ แห้งติดเนี่ยมันจะไม่โตนะครับพวกนี้ที่ว่ามันติดอยู่แบบเนี้ยมันจะไม่โตหรอกครับเนี่ยติ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็แค่นี้แหละครับมันเข้าอยู่แค่นี้แหละครับ
ต้องเอาออก
เออเดี๋ยวคนงานเขาเด็ดทิ้งอย่างนี้
คือต้องหาเอาเอาคนงานมาเด็ดออกอีก
เปล่าครับ เวลาเขามาเก็บผลผลิตครับ เดี๋ยวเขามาเด็ดดีดออก
อ๋อเราเราไม่ต้องไม่ต้องเด็ดทิ้งใช่ไหมปล่อยมันไปเลยใช่ไหม
ไม่ต้องครับเพราะว่ายังไงเราก็เก็บไม่หมดหรอกครับ อยู่บนต้นยังไงเราก็เก็บไม่หมด เดี๋ยวปล่อยไปเลยครับ
ปล่อยมันไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเวลาคนงานเขามาหักเขาเอาลงตะกร้า
อ๋อ
เดี๋ยวเขามาดีดออกเขาเองครับ
อ๋อถึงถึงเวลาที่ว่ามันโตแล้วที่เขาจะมาเก็บผลผลิตใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยสูตรเข้าไปก่อน สูตรสิบหก สิบหกไปก่อนนะครับ
อืม
ผสมชีวภาพไปด้วย ผสมพวกชีวภาพเม็ดไปด้วยครับ
ครับ
เดินเข้าไปดูในในนี้ครับเดินเข้าไปดูสวนด้านใน
ครับไป ไปดู โอ้รอย
ปีนี้รากออกไม่ค่อยดีครับ ปีนี้รากไม่ไม่เสมอ ทำสารไม่ มันออกไม่เสมอครับ ช่วงที่เราทำสารมันแรงครับ อากาศมันแรงคราวนี้เราดึงจังหวะเราดึงอ่ะมันน้ำเราไม่พอครับ
โอ้ฝน อ๋อ
น้ำที่สระมันหมด
ฝนไม่ลงก็เลยลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่
ครับ ดอกมันเลยออกไม่เสมอกันครับ
โอ้มันก็มีส่วน
ครับมันมีส่วนครับ เพราะว่าถ้าช่วงที่เราราดสารเราไม่มีน้ำช่วยอ่ะ ดอกมันก็นิ่งๆมันไม่ยอมเดินให้เรา
เออแต่บางบางต้นเห็นเห็นที่ผมเห็นน่ะบางต้นมันก็ดกอยู่นะ
ครับมันต้องกระดกมันต้องมันมันต้นก็ออกดีแล้วบางทีเราแต่งกิ่งแต่งแขนงไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเราแต่งไม่ได้เราแต่งไม่ขาดมันก็จะเป็นสภาพนี้ครับ
เออมันก็จะมีแต่ใบ
ครับมันจะมีแต่ใบ ต้นไหนเราแต่งได้ดีมันก็ออกดี เพราะว่าลำไยเราไม่ชอบทึบ
อืม
ไม่ชอบหนาเกินไปอันนี้ต้นยังทีแล้วนะครับนี่ต้นของเรามันได้แปดปีเก้าปีนี่แหละครับ
ต้นมันใหญ่เนาะ
ครับมันใหญ่แล้วมันชนกันอากาศมันเหมือนแสงมันไม่เพียงพอนะครับ
อ๋อ
คือเรา
นั่นไงต้นนู้น
ถ้าเราเออเนี่ยช่อขนาดเนี้ยกำลังสวย ไว้ไม่ต้องไว้มากเกินไปนะครับเราก็หนีเป็นช่อเป็นช่อเลยครับ
นั่นเหรอ
เราก็แต่งเป็นช่อออกมาเลยครับ
นี่เหรอกำลังสวย
ครับกำลังสวยครับขนาดนี้ ลูกเขาจะโต มันจะได้เบอร์ได้ไซส์เขาพอดีครับ
อันนี้อีกประมาณกี่วันเนี่ยพี่ถึงจะได้เก็บเนี่ยประมาณ
อีกสองเดือนครับ เดือนพฤศจิกาเกือบหมดเดือนนู่นเลยครับ
ลูก ลูกนี้นะ
ลูกก็เข้าเบอร์พอดีครับ
อันนี้มันเริ่มเข้าเนื้อหรือยัง
ยังครับยังเนื้อเนื้อนิดเดียวครับเม็ดใหญ่อยู่ตอนนี้ เนี่ยเมล็ดเขาจะใหญ่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ
อ่าลองแกะดูดิ
เม็ดจะใหญ่กว่าแต่นี่เปลือกหนานะครับ
นั่นไงมีเนื้อแล้วนั่น
เนื้อนิดเดียวครับแต่เม็ดโตนะครับ นี่ครับเพราะว่าเขาเพิ่งสี่เดือนเข้าสี่เดือนเนี่ยเม็ดค่อยโต
อ๋อ ก็เริ่มมีเนื้อมีเนื้อละ
ครับเปลือกเปลือกถือว่าใช้ได้อยู่เปลือกหนาอยู่ เปลือกหนาเพราะมันจะสร้างสร้างเนื้อ ลำไยเราจะสร้างเนื้อช่วงตั้งแต่ห้าเดือนครึ่งเนื้อเขาจะเข้าเยอะ
ครับ
ห้าเดือนนะ ห้าเดือนครึ่งเข้าไปลูกจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนผิวเปลี่ยนสีใหม่ มันจะเร่งอันนี้อันนี้
อ๋อ
ต้นนี้มันจะออกหลังเขา คือลูกยังไม่โตปกติสี่เดือนสี่เดือนมันจะโตกว่านี้นะครับ นี
อ๋อ่
คือมันมันออกไม่เสมอไงครับ คือลำไยเราออกไม่เสมอน้ำมันไม่เพียงพอ ช่วงที่เราล่าสารน่ะ ช่วงเราเอาดอกเราต้องเร่งน้ำให้เขาด้วย
ครับ
เขาฝนปีนี้ฝนไม่ดีต้นปีอะครับมาดีปลายปี
เพราะ หลังจากที่เรา ไอ ติดดอกเสร็จเราก็ต้องมาตัดช่อนี้ทิ้ง
ครับพอได้สักสี่เดือนสามสี่เดือนเราก็เริ่มแต่งเลยครับแต่งช่อทิ้ง เราต้องมาแยกช่อให้เขา
ทำ ทำไมเราไม่เอาไว้เยอะๆเป็นไร
เรา เอาไว้เยอะมันลูกมันไม่โตนะครับเบอร์ไม่ได้ลงเขาก็ตัดเป็นราคาลูกร่วงไปครับเราก็ไม่ได้เงิน
อ๋อ
เราก็ได้ราคาถูกไปอีก
ถึงว่าทำไมถึงตัดทิ้งเยอะแยะไปหมด
ครับ ตอนออกเยอะๆเราก็ว่าอุ้ยออกดีออกดีแต่เราให้ออกก่อนดีกว่าไม่ออก ให้ออกมาก่อน
ครับ
ครับเยอะเท่าไรก็ช่างเขาให้เขาออกมาก่อน
ครับ
แล้วเราก็มาแต่งเอา
ครับ
ครับ
ต้นต้นเล็กๆเนี่ยดก
ต้นเล็กออกดีเพราะ
ต้นนู้นอ่ะ
อายุเขายังน้อยอยู่ครับ
เออดกมากเลยต้นนู้น
ครับแต่ลูกเขาจะไม่ค่อยขึ้น
ต้นเล็กๆเอง นู่นน่ะเต็มเลย
ครับ ครับมันก็มีต้นเยอะต้นไม่เยอะ
แล้วอย่างต้นอย่าง แล้วมันจะไม่แกนเหรอต้นเล็กๆแบบนั้น
เดี๋ยวเราจะมาแยกให้อีก เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามาดูครับ
นู่นน่ะ
อันนี้เขาสลัดลูกมันจะบางเพราะฝนมันชุบเกินอ้าวพอแล้งแล้วมาเจอฝนอ้าวชุบเกินก็ไม่ดีอีก
เต็มเลย
มันจะสลัดเยอะกว่าเก่าอีกเพราะที่เรามันต่ำช่วงนี้มันต่ำมากเลยครับ
นู่นน่ะต้นนู้นน่ะ
เออ
ดกมากเลย
มันก็ ดกครับ ขนาดแยกออกแล้วนะครับเนี่ยต้นเนี้ย
เออ ปีนี้ขอสัก
เนี่ย ได้
สิบตันได้ไหม
น่าก็ลุ้นๆอยู่ครับเพราะว่ามันออกไม่ค่อยดีครับเนี่ยมันแกนมันแข็งอย่างเงี้ย เรามีเวลาเราเดินเข้าดูสวนเราก็เด็ดทิ้งด้วย
แปลงแปลงนี้กี่ไร่เอ้ยกี่ต้นพี่
แปลงนี้อยู่เจ็ดสิบกว่าต้นครับ
เจ็ดสิบกว่าต้น
ครับเจ็ดสิบกว่าต้น
เจ็ดสิบกว่าต้นนี้
ผมก็
ปกติได้ผลผลิตดีไหมพี่
ปีที่แล้วก็ได้ห้าตันครับ
ห้าตัน
ครับ
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
แต่ปีไหนออกดีหน่อยเราก็ทำง่ายหน่อย
ต้นนู้นนะดกดก
อ่าต้นนู้นยังแต่งไม่หมดแต่งยังไม่ขาดเท่าไหร่มันมันมันเป็นหลายรุ่นครับเราเลยเลือกลำบากคนงานเลือกให้นะครับเราใช้แรงงานมาช่วย
นู้นนะ อื ม
ที่เขาก็ยังกะไม่ออกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา เดินดูเราก็เอากรรไกรมาด้วยมันหนีบออก
ครับ
ครับ ถ้าเราไม่หนีบเราก็ต้องอัดปุ๋ยใส่ปุ๋ยเยอะหน่อย
ครับ
แต่ถามว่าได้ไม่ได้อยู่แต่มันจะเป็นลูกลูกร่วงอะเยอะ ลูกที่ว่า ลงเขาต้องการเอาไปส่งออกไหมมันต้องหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
อ๋อมันเป็นเบอร์เหรอ
ครับ หนึ่งสองสามสี่ ลองหลุดไปเป็นเบอร์ห้าไปแล้วเราก็ทำเป็นลูกร่วง
ลูกร่วงลูกร่วงนี่หมายถึง
ลูกร่วงคือเหมือนเบอร์ไม่ได้แล้วก็คัดออกไปแต่มันจะถูกราคาจะถูกมากเลยอันนั้น
อ๋อ ครับ
ครับ
ตอนแรก ตอนแรกที่เห็นในนี่คิดว่าลมพัดกิ่งหักนั่นนี่ นี่
ไม่ใช่เราตัดครับเราตัด
อ๋อเขาตัดแต่ง
แล้วหนีบออกเออเราแยกออกมันเป็นกระซ้าเป็นแบบออกเยอะๆช่อเล็กๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราก็แต่งออกเลยครับ
อืม
ผมก็ทำทั้งสวนลำไยสวนชมพู่ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเยอะเกินไปเราก็หนีบเด็ดทิ้งเลยครับเราก็เลือกเอาไว้ เราอย่าไปเสียดายมัน เราลองลองไปเสียดายเยอะเกินมันก็ไม่ได้ผลผลิตมัน ถามว่า เราไม่ได้แต่งช่อกับแต่งช่อแต่ได้น้ำหนักเท่ากัน แต่อันที่เราแต่งลูกมันจะโตแต่อันไม่ได้แต่ง มันลูกมันจะเล็ก
ครับ
เอ่อการแต่งช่อ
อ๋อมัน
สมมติพวงหนึ่งเราให้อยู่สักให้เหลืออยู่สักสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ร้อยร้อยละสามสิบ
อย่างพวงหนึ่งนี่เอาไว้ประมาณกี่ลูกเนี่ยพวง
ปกติ
พวงหนึ่ง
ปกติผมจะไว้อยู่ไม่เกิน ห้าสิบหกสิบแต่มันนับไม่ได้หรอกครับบางทีเราก็ตัดตามที่เรากำหนดไม่ได้เราจะมันมันมัวแต่มานับอยู่ก็ไม่ได้ไงครับ
ไม่คร่าวๆกะคร่าวๆเนี่ยอย่างเงี้ย
เออคร่าวๆเอาครับ ครับ
พวงอย่างเงี้ยเอาไว้ประมาณกี่ลูกเนี่ย
ครับอย่างนี้ อย่างนี้ก็เยอะนะครับเนี่ย ปกติเราก็จะไว้อยู่ประมาณสักเนี่ยอย่างนี้เราก็เด็ดทิ้ง
ยี่สิบสามสิบ
สามสิบสี่สิบ
เพราะว่าถ้าถ้าเยอะมากก็หัก
มาก มันหักหักมันไม่หักมันก็ลูกมันไม่โตมันไม่เสมอกัน
อ๋อลูกไม่ลูกไม่โต
ครับลูกไม่เสมอกันเนี่ยขนาดนี้ต้นขนาดนี้ก็โตแล้ว อันนี้อยู่ประมาณโอ้ อันนี้ ไม่เกือบสามสิบลูกเลยนี่
อ๋อ
ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่า ลำไยอ่ะ
เอาถ้าเอาไว้ยิ่งเอาไว้น้อยลูกยิ่งลูกยิ่งโตใช่ไหม
ยิ่งโต ครับยิ่งโต คนเราก็อยากกินนะลูกโตๆเนื้อมันก็เยอะเนื้อแน่นเม็ดเล็กนิดเดียวอ่ะ
ใช่อ๋อ ถ้าถ้าเอาไว้เยอะๆมันก็แย่งอาหารกัน
มันก็อร่อย อ่ามันแย่งอาหารมันก็โตไม่ได้มันโตไม่เสมอกันแล้วก็เลือกกินแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กแล้วก็ทิ้ง
อ๋อ
<laughs> เนื้อมันมีนิดเดียวไงครับถ้าลองไว้ลูกห่างๆเนี่ยอย่าง
ครับ
ผมเคยเห็นช่อนึงมีเหลืออยู่ประมาณสักสิบกว่าสิบกว่าลูกเนี่ยโอ้โหเท่าเหรียญสิบ
เนี่ย
ครับเนื้อแน่นเลยเนื้อเยอะเม็ดเล็กนิดเดียวเองครับ
อ๋อ อ๋อครับ แต่ยังไงก็วันนี้ก็ข้ามาเที่ยวชมสวนพี่อำนวย
ผมก็ทำพืชสองอย่าง สามอย่าง แทบทุกอย่างแหละ เจอทั้งมันเทศเจอทั้งลำไยเจอทั้งชมพู่แหละครับ
แล้วชมพู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้พี่
ตอนนี้ชมพู่ผมยังไม่ออกดอกเลยครับฝนมันชุบเกินครับ
อืมเห็น
ครับ
ถามมาเยอะเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตชมพู่ให้
ตอนนี้ยังนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็กำลังเร่งอยู่ว่าทำยังไงมันจะออก น่าจะออกเร็วๆนี้แหละครับดูแล้วฝนจะหมดแล้ว ถ้าฝนหมดก็เป็นโอกาสของชมพู่ครับถ้าลองเข้าอากาศหนาวชมพู่เกิดแน่ครับ
อืม ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะทำคลิปชมพู่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีก
ครับ ครับ ยังไงก็มาชมสวนได้นะครับที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่อำนวยด้วย
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ